สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม อาร์ พี ซี แล้วก็สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดูความน่าใช้งานของเจ้า MG HS หนึ่งจุดห้า X Sunroof คันนี้ของเรานะครับทุกคนว่ามันน่าใช้งานขนาดไหนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวภายในของเจ้า HS คันนี้กันทุกคนเป็นรถสไตล์ SUV เบาะสองแถว ห้า ที่นั่งนะครับไปดูภายในกันว่ามันจะสวยแค่ไหนและมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับทุกคนซึ่งมาอยู่ในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า MG HS ตัวนี้ของเราทุกคนเป็นตัว X เนาะอันนี้นะครับต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าเป็นตัว X เพราะว่าตัวสีเบาะเนี่ยอันนี้จะได้เป็นสีที่อ่าเป็นตัว fix ของเขามาเลยเนาะจะเป็นสีเบาะแดงดำแบบนี้นะครับตัว X เนาะ นี่นะครับซึ่งในส่วนของตัวลูกเล่นของเขานะครับความน่าใช้งานของเจ้า HS คันนี้ของเราทุกคนก็ได้ในส่วนของตัวระบบ Push Start นะครับไม่ใช่กุญแจไขเสียบเนาะได้เป็นระบบ Push Start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับสามารถสตาร์ทรถได้เลย ซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถทุกคนก็ต้องบอกทุกคนไปเลยว่าเหมือนรถยุโรปเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเจ้า HS คันนี้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวออปชันรถต่างๆนะครับที่ในส่วนของตัวการดีไซน์คล้ายๆกับตัวรถสไตล์ยุโรปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่มวางสายรับสายมีมาให้นะครับระบบโหมดสปอร์ตกดตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Paddle Shift มีมาให้นะ นะก็ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลมาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นดิจิตอลมาหมดเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็นจอทัชสกรีนใหญ่ๆขนาดนี้นะครับก็จะเป็นลูกเล่นที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยเนาะนี่นะครับก็มีในส่วนของตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับรองรับในส่วนตัวบลูทูธด้วย Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นี่เนาะแล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับทุกคนก็ยังสามารถมีในส่วนของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะอันนี้มีมาให้นะครับเป็นกล้องสามมิติแบบนี้เลยนะสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator นะครับอันนี้ก็มีมาให้เนาะนี่นะครับ เป็นเป็นรุ่นที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะทุกคนรถ SUV ห้า ที่นั่งนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันที่บอกเลยว่าจัดเต็มนะออปชันมีให้ครบดีไซน์ตัวรถสวยงามนะครับสำหรับเจ้า MG HS หนึ่งจุดห้า X Sunroof เนาะนี่นะครับเป็นตัว Sunroof นี่ก็จะเป็นตัวส่วนของตัว Panoramic ด้วยนะเป็น Sunroof ยาวไปถึงด้านหลังนะครับอันนี้เนาะ นี่มันจะมันไม่ใช่ซันรูฟสั้นๆนะนี่เป็น panoramic sunroof ไปเลยนะครับก็จะยาวไปถึงด้านหลังเลยซึ่งตัวซันรูฟตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้ด้วยอีกด้วยเนาะนี่เปิดอย่างนี้นะครับเห็นไหมเปิดขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สามารถใช้ตัวซันรูฟตัวนี้เป็นประโยชน์ได้เนาะเห็นไหมเนี่ยกว้างมากนะตัวซันรูฟนะครับยื่นหัวไปได้เลยเนาะอันนี้นะครับ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว panoramic sunroof นะครับตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเอารถไปขึ้นเขาลงเขาได้ด้วยเนาะเพราะมีทางลงลาดชันอันนี้มีมาให้เนาะเห็นไหมมีตัวทางลงลาดชันมีมาให้นะ อ่าเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยซ้ำด้วยนะนี่ โอเคเลยเนาะสำหรับเจ้า MG HS หนึ่งจุดห้า X Sunroof คันนี้ของเราซึ่งผมบอกไว้เลยทุกคนว่าราคาถูกมากนะครับออปชันให้ขนาดนี้ทุกคนราคานะครับเราก็ตั้งขายไปแค่ ห้าแสน บาทเท่านั้นนะสำหรับใครสนใจทุกคนเราติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ที่สำคัญแถมฟรีไปเลยประกันเครื่องเกียร์สองปีนานถึง สองหมื่น กิโลนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเนาะและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ